สวัสดีครับพี่น้องมหาเชฟแรงงานไทยเกาหลีใต้ครับมื้อนี้สิพากันไปหาเนื้อมาจัดซอยจุ๊ ก้อยขมสละโสดครับเราก็เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินครับพี่น้องจากอิเตวอนไปลงมาจังครับ ออกประตู2เด้อครับมาจังลายหาออกประตู2แล้วเราก็ย่างนำนี่ครับพื้นนี่ล่ะครับไปฮอดตลาดเรียบร้อยเราก็ไปย่างเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ภายในตลาดก็มีของสดสดเนื้อสดสด มีซุสิ่งซุอย่างมีทุกชิ้นส่วนครับมีทั้งเนื้อทั้งงัวเด้อพี่น้องมักอันใดก็ จัดแนวนั้นครับแต่ผมมักผ้าขี้ริ้วดอกจอก30กีบใส่ตับเนื้อสดสดไปก้อยไปลาบครับมื้อนี้เมนูของเราก็เอ้ากินก้อยกินลาบกินซอยจุ๊กันไปครับมื้อนี้ ย้านยายนี่ก็เป็นลูกค้าผมก็เป็นลูกค้าประจำของเลาเด้อครับ ซื้อทุกเที่ยมายามใดก็ซื้อทุกเที่ยเพราะว่าเลา เว้าแล้วเข้าใจง่ายครับใจดีอีกต่างหาก บ่แพงด้วยนะครับร้านนี้ ก็อยู่พู้นครับสุดสุดกับทางเข้าพู้นล่ะครับร้านเลา อันนี้ก็ซื้อตับเอ้า สั่งเบิ่งเลาบอกว่าโอ้เอายกไปเป็น อันนี้โลดจั่งบ่ได้ตัดยากเอ้าตามใจเลาเอ้า เว้าง่ายข้อยก็ใจง่ายคือกันนั่นล่ะเอ้าเจ้าจัดมาให้ข้อยโลดเอาแบบแซ่บแซ่บเด้อซั้น ว้ายแซ่บแซ่บก็จัดให้นั่นล่ะแต่คือเก่านั่นล่ะเนาะซั้นว่า เอ้าแม่นแม่นแม่นคือเก่าก็คือเก่านั่นล่ะเจ้า จัดมาโลดจัดมาโลดคือเก่าที่ข้อยมาซุเที่ยนั่นล่ะ เรียบร้อยแล้วเลาก็แถมพร้อมเดะเลามีการแถมทุกเทื่อพร้อมครับโอ้ใจดีขนาดเนาะเว้าแล้วก็ไปเฮ็ดกินนำกัน
มื้อนี้นะครับ เราจัดเมนูพิเศษ ฉลองหนุ่มโสดใหม่ครับ ซอยจุครับพี่น้อง นี่ครับ ทั้งตับครับ ตับสดๆบักใหญ่เลยครับเนื้อ ซอยจุ30กีบ อันนี้ยังจอกแหนเด็ดเสีย จอกแหนครับเนี่ยครับโอ้ แต่ว่าผ่าขี้ริ้วว่าเอานะครับ อันนี้ของแซ่บแล้วฮันมาแล้วก็เบิ้งดีเลยครับ ดีเกาหลีของแท้ใหญ่มากนะ ใหญ่อีหลีครับพี่น้องนี่ครับดีขมๆครับ แซ่บๆน้ำกันแล้วจุครับพี่น้องมาเนี่ย สมาคมคนโสดครับมื้อนี้
แม่นครับ
ซอยจุซอยจุเอาจะข้ามมึงด้วยเจ้า
นี่ นี่คนโสดเด้นี่ อันนี้ครั้งแรกเด้นี่
คือว่าเนี่ย ครั้งแรกมันซอยจุครั้งแรก เป็นไหนมาครับเนี่ย ขมดีเป็นไง
อ๋อครั้งแรก เพิ่งผม
<laughs>
ชอบใจไปเลยครับ
ขมดีนะมันของสดๆเนาะเนี่ย
ของแท้เลย
ผมจนต้องร้องขอชีวิต
โอ้ ลองขอชีวิต
เพราะว่าเป็นดีแท้
ครั้งแรก สมาคมคนโสดครับมาพอกันมื้อนี้เนาะ พนักงานไทยเกาหลีโอ้แซ่บๆก้อยพร้อมมาเต็มที่ครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องมานี่ทั้งซอยจุ ทั้งก้อยสุก ก้อยขมครับ แซ่บๆซุปบะเขือครับ มามามาครับแซ่บๆนำกันครับบัดนี้